สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของ ดี แท็ก นะครับ ในรอบนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ตัวนะครับ เวลาที่เราจะกดสมัครนะครับ ไม่ควรมีเงินค้างอยู่ในซิมนะครับ ป้องกันการโดนหักเงินจากในซิมนะครับ แล้วก็เน็ตแต่ละตัวนะครับ ก็จะไม่การันตีว่าจะได้ทุกตัวนะครับ ให้เรานะครับลองกดสมัครให้ครบทุกตัวนะครับ เรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสี่แปดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสี่แปดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่สองนะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่สามนะครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสองเจ็ดห้าสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสองเจ็ดห้าสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสี่แปดแปดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสี่แปดแปดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ ก็ให้เรานะครับลองกดสมัครให้ครบทุกตัวนะครับ ใครได้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ